นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
โรงพยาบาลลืออำนาจของเรากำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินและผู้ป่วยนอก ทั้งนี้ก็เพื่อให้สามารถรองรับผู้มาใช้บริการในโรงพยาบาลลืออำนาจของเราได้สะดวกสบายและได้มาตรฐานการบริจาคทานเพื่อช่วยเหลือชีวิตคน เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ช่วงนี้โรงพยาบาลลืออำนาจของเราก็เปิดรับบริจาคจากท่านผู้มีจิตศรัทธาเพื่อมาปรับปรุงห้องฉุกเฉิน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
รวมทั้งครุภัณฑ์ทางการแพทย์และเก้าอี้สำหรับผู้มารับบริการได้นั่งรอตรวจ โดยท่านสามารถบริจาคได้ที่ช่องทางดังนี้ บริจาคเข้าบัญชี ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีโรงพยาบาลลืออำนาจหมายเลขบัญชี
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
319-095-1071 ธนาคารกรุงไทย หรือสามารถโทรศัพท์เพื่อขอบริจาคโดยตรงได้ที่คุณนันทิยาเอื้อทาน โทร 085-140-0452 ย้ำ 085-140-0452